แฟนชื่ออะไรลูก วันนั้นเลิกเรียนมาบอกแม่ว่ามีแฟนแล้ว แฟนชื่ออะไร
ไอตู
เฮ้ย ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ ทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ ทำไมต้องเขิน
อะไรหนูไม่มี
พูดเรื่องแฟนเนี่ย
หนูไม่มีรูปชาเอม แต่หนูมีใจให้ชาเอม
โอ้โห ไม่มีรูปชะเอม แต่มีใจให้ชะเอม อยู่ห้องไหน แฟนอยู่ห้องไหน
ป.5/1
ฮะ มีแฟนเป็นรุ่นพี่เหรอ
ไม่ใช่
แฟนอยู่ห้องไหนครับ
ป .1/3
ป.1/3ชะเอมเนี่ยเขาสวยไหม
ไม่สวย
อ้าวทำไมไปชอบเขาอ่ะ
ไม่รู้ มามาบอสบอส
หืม
มาก่อน
ทำไมถึงชอบเขาอ่ะ
ก็คิดเองดิ
คิดยังไงอ่ะ
หนูไม่รู้
แล้วไปตกลงกันแล้วเหรอเป็นแฟนน่ะ
ก็ใช่ไง
ตกลงกันตอนไหน
เออตอนที่ เมื่อวานแล้วก็เมื่อวานแล้วก็เมื่อวานอีกวันหนึ่งไปเป็นวันแรกเลย
เหรอ รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอี <laughs> ขี้ไป
เอาดีๆ ถามดีๆเนี่ย
นับว่ะ
ถามดีๆ แล้วมีแฟนมันดีไหม
มันดี
ดียังไง
มันไม่ดี
สรุปว่าดีหรือไม่ดี
แล้วแต่ จะดีหรือไม่ดีก็เรื่องของหนู
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ ไม่น่ารักเลย
เอามาบอส